เดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่โลกโซเชียล
ภาคีถิ่นพรุควนเคร็งก็ได้รับความร่วมมือจากทาง ชลประทานลุ่มน้ำปากพนังเข้ามาเป็นอีกหนึ่งภาคี ที่คือคนสำคัญที่สุดที่จะขับเคลื่อนนับตั้งแต่นี้ต่อไป ปีต่อไปก็คือการปล่อยปลาดุกลำพันคืนถิ่นครั้งที่ 9 จะเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ จะเป็นการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ แล้วก็กรมประมงก็จะยังเป็นกรมหลักในการดูแลพี่น้องประชาชนเช่นเดิม ร่วมกับทุกความร่วมมือร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนว่า
มันก็โต ตัวยาวเปื่อยเลยแต่ว่านั้นตัวมันใหญ่จน อันที่ยังอยู่แล้ว มันก็โต ขนาดนี้ อันที่ยังอยู่แล้ว มันก็โต ตัวยาวเปื่อยเลยแต่ว่านั้นตัวมันใหญ่จนเทียน
ว่ามันมีความสำคัญยังไงทำไมถึงต้องปล่อยปลาดุกลงไปในพื้นที่
ครับปลาดุกลำพันที่เราจัดปล่อยในวันนี้เป็นปลาที่เรานำมาจากพรุแดงนะครับเดิมทีเนี่ย ปลาดุกลำพันเนี่ยก็เป็นปลาประจำถิ่นอยู่ที่นี่แหละแล้วก็มันด้วยธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ปลาชนิดนี้หายากขึ้นหรือแทบจะหาไม่ได้เลยเราเลยร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับ กับพี่น้องประชาชนในเขต อำเภอเชียรใหญ่อำเภอชะอวด แล้วก็อีก 7-8 อำเภอในเครือข่ายภาคีจังหวัดพัทลุงสงขลาและนครศรี โดยเราขับเคลื่อนผ่านทางชุมชนประมงท้องถิ่นนะครับ ก็เลยจัดให้มีกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 แล้วนะครับ แล้วก็ จุดประสงค์หลักจริงๆ คือนอกจากนำลำพันคืนถิ่นแล้วเราต้องการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ แล้วก็สร้างจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนในการรักและหวงแหนธรรมชาติในการใช้ทรัพยากร อย่างมีคุณค่านะครับ เพราะฉะนั้นในพื้นที่ของเราเนี่ยการบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปจากพลุเนี่ยปัจจุบันเราอาจจะนำพืชเศรษฐกิจเข้ามา ทดแทนนะครับแต่ว่าจากที่สังเกตมาตั้งแต่ปี 50 เป็นต้นมาเนี่ยไฟป่าไม่เคยเกิดก็เกิดขึ้นนะครับน้ำที่ไม่เคยท่วมหนัก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะเรามีขนมจีนจำนวนเยอะมากนะคะ
เป็นเวลานานก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโดยวิถีเดิม
จากการสนับสนุนของผู้ใหญ่หมู่ที่ 9 ตำบลท่าเรือ
ของชุมชนเนี่ย เราก็ควรจะอยู่กับลุ่มน้ำพออยู่ลุ่มน้ำเนี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเครือข่ายลูกประมงจริงของพวกเรานะคะ
สัตว์น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งที่จะ ดึงพี่น้องประชาชนกลับมาคืนสู่
ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันรับประทานอาหารก่อนนะคะก่อนจะกลับ
ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งในเรื่องการสร้างรายได้
มีขนมจีนแล้วก็มีไอติมนะคะ
ที่เป็
เรียนเชิญรับประทานอาหารกันด้วยนะคะ
นตัวที่ขับเคลื่อนชุมชนอย่างแท้จริง
ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นโครงการนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยด้วยความ
ขอให้ เสียงนี้เป็นการเชิญท่านรับประทานอาหารอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
พี่น้องคิดนะครับแต่ส่วนภาคราชการเนี่ยเข้ามาเสริม ในตรงนี้ในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ผมได้ดำริขึ้นมากับพี่น้องชุมชนว่าไอ้จุดร่วม เรามีภาคีเครือข่ายอยู่ทั้ง3จังหวัด เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะพบปะพูดคุยกันเนี่ยที่ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดจึงได้เกิดความคิดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะจัดกิจกรรมเหล่านี้เป็นประจำทุกปีในวันที่ 21 ธันวาคมในความตั้งใจ แล้วก็ในส่วนภาคีเครือข่ายต่างๆ ในของพี่น้องประชาชนก็ประสานมา เราก็จะดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของพันธุ์สัตว์น้ำในเรื่องของการส่งเจ้าหน้าที่ก็ไปทำความเข้าใจในเรื่องการใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมายให้กลับมา ผมมีแนวคิดที่จะดึงคนเหล่านี้กลับคืนมาสู่สังคมอย่างแท้จริง ก็คือผมเชื่อว่าคนที่ทำผิดกฎหมายด้านการประมงเนี่ยเขาไม่ได้ทำผิดด้วยขาดศีลธรรม ส่วนใหญ่เขาจะทำผิดด้วยความจำเป็น เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับเขาอย่างเพียงพอเนี่ยผมมั่นใจว่าได้เราสร้างอาชีพให้กับเขาโดยเฉพาะด้านการประมงเนี่ยเพราะเขาอยู่กับลุ่มน้ำเพราะฉะนั้นการที่จะมาเสริมอาชีพประมงเป็นเรื่องที่น่าจะเหมาะสมที่สุด อย่างน้อยปากท้องพี่น้องก็ได้กินได้ใช้แล้วที่เหลือก็นำไปขายได้ครับนี่คือประสงค์หลักของพื้นที่
ทราบว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่8แล้ว ก่อนหน้านี้ท่านได้มีการสำรวจไหมคะว่าจากการที่เราปล่อยลงไปแล้วเนี่ยความอุดมสมบูรณ์มันมีเพิ่มมากขึ้นหรือน้อยลง
ตอนนี้ความอุดมสมบูรณ์ที่ปรากฏชัดเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นในเชิงประจักษ์มากนัก แต่ที่เรา ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมคือว่าตอนนี้เราเพิ่มพบปลาดุกลำพันตัวเล็ก เนี่ยแล้วก็แสดงว่าที่เราปล่อยในส่วนในเราจะปล่อยเป็นพ่อแม่พันธุ์เพราะฉะนั้นการที่เกิดเป็นตัวเล็กขึ้นมาในคือเจเนอเรชันต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่านี่แหละเป็นจุดบ่งบอกที่ดีว่า สัตว์น้ำเหล่านี้มันเริ่มกลับมาผมตอนนี้ผมก็เลยคิดอีกวิธีหนึ่งว่าแทนที่เราจะมาปลูกปาล์มผมอยากนำอาชีพการเลี้ยงสัตว์กลับคืนสู่พื้นที่ อย่างเต็มไม้เต็มมืออย่างว่าอย่างเช่น แต่การเลี้ยงสัตว์เนี่ยผลตอบแทนมันอาจจะ ช้านะครับแต่ว่า
ในจังละ
นั่นนะบางตัวมันจะมีรอยบาดเจ็บ
มันน่าจะไม่ได้เป็นโคมเป็นได้ก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ แล้วแต่
ครับจังก้นได้ก่อน บ่อเตรียมนะครับบ่อเตรียมพันธุ์ปลาดุกลำพันนะครับ เตรียมบ่อนะครับอันนี้ก่อนที่จะปล่อยปลาดุกลำพันนะครับ จะต้องนำมา ให้เขาอยู่ในสภาพ ที่ผ่อนคลายก่อนนะครับเพราะเขาเดินทางมาไกลนะครับ
มีปลาบ้าด้วยนะคะปลาบ้าจากศูนย์ประมง ค่ะ ของน้องชิดค่ะน้องชิดและคลองหอยโข่งส่งปลาบ้ามาค่ะ
ครับช่างภาพพร้อมยัง
ปลาดุกลำพันลงไปแล้ว ลงไปแล้วค่ะ ภายใต้การดูแลของกรมประมงและทุกภาคีเครือข่ายท่านนายอำเภอเชียรใหญ่รับไว้ในความดูแลเรียบร้อยแล้วค่ะ
อยู่ใน ระดับสามขั้ว
ค่ะ
พี่บรรจพงศ์ไป
ท่านปัญจพงศ์สงพยม
นายทุนของเรา
นายผู้ใหญ่ ค่ะ
ได้เดี๋ยวเสร็จพิธีมาคุยกันหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ชัยนายกอบตควนพัง ปล่อยไปแล้วค่ะปล่อยแล้วค่ะท่านนายอำเภอเชียรใหญ่ปล่อยปลาตะเพียนค่ะตรงนี้ตะเพียนค่ะ ไปแล้วนะคะตะเพียน100,000 ตัววันนี้ได้รับมาค่ะ
กรมประมงตีนไปได้
ประมงตินนะคะลูกประมงตินวันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่
โอ้
19ตำบลท่าเรือสนับสนุนอาหารเป็นขนม
เยอะ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ตั้งนี้ตั้งนี้ อยู่ตรงนี้เอานี่เลย ได้รับตังค์ก่อน เริ่มแล้วนะครับโดยท่านประมงนะครับพรศักดิ์หลักธานีท่านขนส่งท่านทั้งหลายนี่แหละครับเอาไว้มีความสุขความสุขเถิด เอาเลยเอาเลย
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
รอขึ้นสู่ธรรมชาติเพราะว่าในนี้มันจะมี
เพื่อขยายพันธุ์
ปลาดุกลำพันอยู่แล้วเขากินอาหารเป็นแล้วถ้าเขากินอาหารไม่เป็นเราไปปล่อยที่ทั่วไปนี่ โอกาส ตายสูงมาก
เราก็ต้องเป็นบ่
ครับ
ออันเนี้ยเป็นแอ่งดินลักษณะแบบนี้มันได้กินไอ้รากพืชด้วยอะไรด้วย
อันนี้ไปนู้นเลย ไปนู้นเลยมา
แต่ว่าเป็นบ่อซีเมนต์นี้
เอาตรงนี้ฮะมาเอาท่านเราถือมา ถือมา
บุญมือไว้งาน ผม
ไปที่ละไม้
ผมปล่อยปลาโดไว้ในสวนสามเรียบร้อยเลย
อะไรก็
ทำได้ปลาโดเลยตอนดึงเช้าตอนเราไปปลาโด
กินหมด
มันไม่กินหมดเลย ทุกวันไม่ว่าปลาช่วงเย็นละ เนี่ยจะดูอยู่สัก 20 ตัวได้ว่าจะกิน ผมกินยาก ตอนนั้นได้ก็ได้ คือเอาของธรรมชาติมาลง ลงเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาหูปลาเลี้ยง
ไปมุมนู้นเลยหนู
โอ้ นู่น
เอา เอาเลย เอาเลย เอาเลย
มันน้ำไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว ตากล้องมาก่อน ตากล้องมาก่อน
ไปเลย กล้องฝั่งนู้นเลย ตากล้อง
ฝั่งนู้นเลย
ครับ ฝั่งนู้นเลย เอาพี่ลง
เอา เอาได้เลย
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง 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 รอ รอ รอ
เอายัง
ยังครับ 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 เดี๋ยว รอแป๊บนึง ที่บ้านยังเดินทางมาไม่ถึง นี่เห็นไหม มาต้อนรับแล้ว
เอา มาบ้วนรับแล้ว
เอา มาต้อนรับแล้ว มาต้อนรับแล้ว เอาเลยครับ เอา ปล่อยปลานะครับ ให้มีความสุข ความสุขเถิด
สู่ธรรมชาติ นี่มันจะคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่แบบนี้แหละ เริ่มไปเองไหม เริ่มไปเองไหม
ลานอยู่ในนี้มัน โอ้ โห จำได้นี่ว่าเจ้ากำลัง
นั่นมันหมดไปเอง